สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุทุกคนครับผม นี่พาพี่พ่อน้องมาอัปเดตเบื้องเขา กับบรรยากาศยามเช้าครับผม เขาก็เริ่มออกร่วงหลายแล้วพี่น้อง นี่ท่าย้อนแสง ลมครับผมทั้งฝนทั้งลมสองมือเหรอ ลมหลาย มานี่ก็ลม อีกหมองนึงก็ ที่ลมหลายๆก็พูดแล้วก็อยู่ อยู่บนพี่น้องอยู่ ทาง ทางสาทางต้นม่วงหมดเลย นั่นลมเกือบเบิดละ ลมหมู่บ้านนี่ครับผมฝน ทั้งฝนทั้งลม เขาก็เริ่มออกลายแล้ว เริ่มใช้น้ำนมก็เริ่มมีน้ำหนักครับผมเขามีน้ำหนักแล้วก็ เจอฝนแน่เจอลมแน่ก็ลมไม้ครับผม อัน สำหรับอันไหนที่เขาออกก้อนก็เริ่มเหลืองแล้วครับผม นี่ เริ่มเหลืองเริ่มเฮ็ดพ่อเฮ็ดข้าวเมาแล้ว นกก็ลงกิน ไปครับผม ถ้ายางหาเลาะบึงเขาก่อน เริ่มออกหลายแล้ว บางแปลงก็ยังออกพันหมดครับผม อยู่ก็ต้น ต้นเขา ต้นไหนงามต้นไหนสมบูรณ์ก็ออกร่วงเร็ว นี่ก็ ประมาณเดือน เดือนหน้าครับผมเดือนพฤศจิกา ประมาณวันที่ ประมาณวันที่ยี่สิบนี่ก็น่าจะได้เกี่ยวครับผม ประมาณนี้ประมาณยี่สิบหรือยี่สิบห้าเลย ปล่อยน้ำออก มันยังเลาะเบิ่งเขาครับผม ทางนี้ยังออกพันหลาย ทางนี้คือกัน ยังเลาะเบื้องหน้า ฝนตกมาสมุนหลายมันก็จะเน่าเมิดพี่น้อง นี่อีกแปลงหนึ่งครับผมยังไม่ทันถอน แต่ที่ถอนก่อนกับปลูกบ้านใด ฝน ลดลงมาได้ครับผม ย่างเมื่อวานลดลงมาได้เลยจม ฝนมาสมุนที่น้ำท่วมบ่ ถ้าพี่พ่อน้องไปเบิ่งเขาล่ม <laughs> เขาโดนฝนครับผม ทั้งฝนทั้งลม เจ้ามาหาใส่เบ็ดก้อน เบ็ดใส่เบ็ด พูดนะครับลม ลมหลายครับเลยครับพี่น้อง ลมหลายครับข้างนี้ ลมหลาย เขาเจ้ามาแหวกใส่เบ็ด เขาล่ม เขาล่มจมน้ำ แปลงนี้ใหญ่ครับผมแปลงนี้ แปลงนี้ประมาณสามไร่กว่า พอแปลงนี้แปลงเดียว สามไร่สามงานครับผมแปลงนี้ นี่ขนาดเขายังพันแก่ที่พี่น้องล่มตอนนี้ ถ้าเกิดเขาใส่ ใส่หนองนมเต็มใส่เมล็ดเต็มนี่ ทุกปีครับผมล่มล่มทั้งแปลงเลยแปลงนี้ ล่มทั้งแปลงเลย จนรถเกี่ยวเขาไม่อยากเกี่ยวให้กันละ จ้า แปลงนี้เกี่ยวยังต่ำกับ สามสี่ชั่วโมงครับผม แปลงเดียว ใช้เวลา แปลงใหญ่แล้วก็เป็นนาลุ่ม นาลุ่ม ข้าวก็สิอยากงามกว่าหมู่ ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ถ้ามาอัปเดตเบิ่งข้าว เบิ่งข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ข้าวนาปี สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อครับผม ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ